สวัสดีค่ะพบกับช่อง When I Want to See เช่นเคยนะคะ ก็ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่หลายๆคนชื่นชอบมากๆเลยนะ ก็เป็นช่วง หยุดยาวของเรานะคะของประเทศเรา ซีซั่นนี้ก็จะเป็นซีซั่นที่เรียกว่า เป็นศึกชนช้าง เรียกว่าเดือนนี้เป็นเดือนศึกชนช้างดีกว่านะทำไมถึงเรียกว่าเดือนศึกชนช้างด้วยความที่ว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่เรียกว่าเทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะคะ ก็จะมีหลายๆศิลปินนะ ปล่อยเพลงในช่วงนี้กันเยอะ เพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่น่าจับตาในเทศกาลนี้เหมือนกันนะคะ โอเค เพลงนี้มีชื่อว่า เมลอนนะคะของ เอแคร์ JUEPAK นั่นเองน้องเอแคร์ JUEPAK นะคะ
Okay.
featuring กับจ๊ะ นงผณีแล้วก็สจ GUNNER นะอ่ะโอเค ก็เป็นเพลงหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นกระแสไวรัลในโซเชียลหนึ่ง ด้วยนะ ก็ ยังไม่ได้ดูเป็นการส่วนตัวก็อ่ะมา react กันเลยดีกว่านะ เพราะว่าเราเองก็อยากรู้ว่าเป็นยังไง ไปดูดีกว่าจ้ะ
เพื่อนฉันคนนี้มันชื่ออีเมอาหอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินเพียวออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่ขวดเดียวเอาละคืนนี้มีเซตุมเลงแน่ๆเชียว สักเดียวไปแล้วมันก็เริ่มแปลนแปลนแปลนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง ขวดสามก็มาขวดสี่ก็มากูไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยัวแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขาเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิเว้ย
โอ๊ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนอะ เมาแล้วก็เรือนเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีเมช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูร้อนตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็ขังหูอะไรยุกยิกไม่รู้เดี๋ยวเอาเราเพียวรากูอีกกลึบสองกลึบจะดีไหมเมื่อวานเพิ่งร้องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวไม่เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย เมรอนอีเม ร่อนเมร่อนเลยสู้เขาสิวะเมร่อนอีเมร่อนเมร่อนเลย เมร่อนอีเมร่อนเมร่อนเลยอย่างงี้สิวะ
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมา ผมชอบหมา คุณชอบไหมอ่ะ ไม่ได้เป็นหรอกต่องสิทธิ์ฉอย เวลาแทงนุกอะผมก็ใสอะเวลาไปเจอเมลอนอะผมอยากกดอะหมายถึงกดไลค์อะชวนจ้าขั้นหูไปดูจ้าทิ้งจ้าสักทีได้ไหมอะโอ้ยทิ้งน้องน้อยอะเสียวท้องน้อย ผมนับแบงค์พันไม่ได้นับแบงค์ร้อยอะเต้นร่อนเอวเหมือนกันลิฟกับออยอยากจับเมลอนมาซอยอะซอยแล้วก็หั่นแล้วก็หั่นแล้วก็ซอยอะเซเลกระปอยเซเลกระปอยปิงกี้เน็ตอะเป็ดจีนี่เมลอนกดซอยผมล้าง
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลยสู้เขาสิวะเมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิวะ
อีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย สู้เขาสิวะเมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิวะ เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย อย่างนี้สิเว้ย
โอ้ <laughs> อ่า สำหรับความรู้สึกเรานะ เพลงนี้คือ MV ค่อนข้างจะตรงตัวเลยว่าแบบ เป็นเพลงที่เอาใช้ในช่วงงานเทศกาลสงกรานต์นะคะ เพราะว่าด้วยมุมเขาเรียกอะไรในฉากเนาะก็แบบมีการเล่นปืนฉีดน้ำอะไรประมาณนี้เนาะมันก็น่าจะชัดเจนแล้วแหละ ทีนี้สำหรับเรานะ เพลงนี้มันจะเหมาะใน way ไหน มันจะเป็น way ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเล่นรถน่ะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรสงกรานต์แบบสงกรานต์ตาม ถนนอะไรเงี้ยคือเพลงนี้มันจะเหมาะกับสายแบบสายถนนเดินแบบ walk street อะไรเงี้ย เพลงเนี้ยถ้าเปิดก็คือแบบ ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่สนุก คือการ react ของเราเนาะมันก็อาจจะแบบไม่ได้ over acting ไป สำหรับใครที่คาดหวังสำหรับช่องเรานะ ที่ว่าเราดู react เพลงเพลงนี้เนาะแล้วก็พูดตามตรงเนาะว่าเพลงเพลงนี้ค่อนข้างที่จะ มีกระแสมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วเราก็เหมือนเจอกระแสมาสักพักหนึ่งแต่เราเพิ่งได้มีโอกาสได้มาทำ react เพลงเพลงนี้ ฉะนั้นแล้วเราก็จะ เซอร์ไพรส์ในบาง part ของที่เราแบบ เฮ้ย มันเซอร์ไพรส์ก็คือ part ของสจกันเนอร์ part แรปแล้วก็ part ของจ๊ะ พี่จ๊ะนะ ที่ร้องเป็นออกแนวกึ่งลูกทุ่งนิดๆอะไรเงี้ย เพราะว่าในส่วน part ของตัว เอแคลร์เองตัวน้องเอแคลร์เนี่ย คือเราอะ เจอมาแล้วเข้าใจไหมคือมันเป็นไวรัลอยู่ในโซเชียลอยู่แล้วนะ แล้วก็ตัว แขกรับเชิญต่างๆ ก็เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นกระแสอยู่แล้วแล้วเราก็เลยแบบเรารู้เราทราบมาแล้ว <laughs> นะเพราะว่าเราเองก็ติดตาม ตั้งแต่ติดตามตัวช่องของเอแคลร์ในเขาเรียกนะ วันปาร์ตี้วันเกิดนะเหมือนอย่างที่ขึ้นเลยนะก็นั่นแหละ นั่นแหละก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่น่าสนใจในการเลือกขึ้นมาเป็นเพลงหนึ่งที่เปิดในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะจ๊ะ อ่ะโอเคก็ ขอจบการทำ reaction เพลงที่มีชื่อว่า Melon ไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ถ้าใคร มีข้อแนะนำเพิ่มเติมหรือข้อคิดเห็นต่างสำหรับเพลง Melon ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะแต่ ก็คอมเมนต์อย่างสุภาพแล้วก็ให้เกียรติทั้งตัวศิลปินตัวเราเองแล้วก็ผู้ฟังผู้ชมด้วยนะคะแล้วก็ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ